สัปดาห์วันที่ แปดถึงสิบสี่ นะเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกันกันบ้างนะดูใบแรกเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรแต่หยิบใบแรกมาก่อนเลยดูก่อนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณเอาล่ะเอาล่ะโอ้โหดูเหมือนกับว่าอำนาจวาสนาบารมีสัปดาห์นี้มีมากเหลือเกินเออดูเหมือนจะได้ปล่อยของดูเหมือนจะได้แสดงศักยภาพความสามารถอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณออกมาอ่ะขอดูพลังงานหน่อยโอ้ย เฮ้ยดูเหมือนจะมีข่าวดีแฮะโอ้ยสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะได้งานใหม่ได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆได้ของขวัญได้รางวัลได้โชคลาภนะเออหรือได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นไปได้เช่นเดียวกันขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิเออดูเหมือนถึงถึงเวลาของคุณแล้วนะที่คุณจะได้ ปลดล็อกหรือปลดปล่อยพันธนาการอะไรบางอย่างของคุณเอ้า ช่วงนี้แต้มบุญสูงนะเออช่วงนี้แต้มบุญสูงนะดูเหมือนจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จเอ้ย ช่วงที่ผ่านมาหากคุณรู้สึกเหนื่อยล้าหนักหนามีอะไรบางสิ่งบางอย่างติดขัดนะ แปดถึงสิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคุณได้ปลดล็อกค่ะ ดวงเปิดฟ้าเปิดแต้มบุญทำงานแล้วนะเออแต้มบุญทำงานแล้วดูเหมือนกับว่าคุณจะได้รับข่าวดีในสัปดาห์นี้อาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นอาจจะได้งานใหม่หางานอยู่ได้งานหรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เติบโตนะหรือถ้าเกิดว่าการงานติดขัดอยู่ช่วงเวลาที่ผ่านมา แปดถึงสิบสี่ เมษายนปลดล็อกและเคลียร์ได้จัดการได้ หากเป็นในเรื่องของธุรกิจช่วงที่ผ่านมานะคะหากมีติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะได้เริ่มโฟและรุ่งเรืองขึ้นรุ่งโรจน์ขึ้นหรือถ้าเกิดคิดจะเริ่มทำธุรกิจในช่วงเวลานี้มีโอกาสว่าสัปดาห์นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ธุรกิจของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองด้วย การเงินหากช่วงที่ผ่านมาติดขัดบ้างเล็กๆน้อยๆต้องบอกเลย แปดถึงสิบสี่ เมษายนดวงชะตาเปิดฟ้าเปิดมีโอกาสดีๆอาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะได้เงินก้อนหนึ่งได้เงินก้อนโตหรือเงินที่รอคอยอาจจะได้รับก็ได้นะมีโอกาสว่าจะปลดหนี้ได้ด้วยหากคุณมีหนี้มีสินอะไรต่างๆเนาะในช่วงเวลาที่ผ่านมาสัปดาห์นี้มีเงินก้อนมีเงินถุงมีเงินถังได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนช่วยเหลืออะไรบางอย่างทำให้คุณมีเงินไปปลดหนี้ได้หรือไปโปะหนี้ทำให้ลดทอนทุเลาเบาบางในเรื่องของหนี้สินลงไปได้ด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักมีโอกาสเหลือเกินหากหวังลูกมีโอกาสได้ลูกนะคะเออถ้าหวังมีคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาที่จะมาเติมเต็มชีวิตมาช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนส่งเสริมชีวิตกันต้องบอกเลยสัปดาห์นี้อาจจะมีโอกาสว่าจะได้เจอความรักแบบบุพเพสันนิวาสเจอความรักแบบฟ้าประทานเจอความรักแบบแต้มบุญบุญกุศลนำพามาให้เจอกันได้เจอคู่บุญคู่วาสนาคู่บารมีคู่ที่ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีคู่ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วทำให้ชีวิตของคุณ เจริญเติบโตก้าวหน้านะคะแล้วก็ปัดเป่าปัญหาอุปสรรคออกไปจากชีวิตของคุณได้ด้วยเออ ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้สัปดาห์ดีมีโอกาสว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมีข่าวดีมีสิ่งดีๆมีโชคลาภมีอะไรดีๆมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นจากพลังบุญของคุณนั่นเองเออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ